สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอพระเครื่องที่ผมสะสมไว้เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะเน้นไปทางพระสมเด็จนะครับ ก็มีทั้งหมดวันนี้เอามาให้ชม เจ็ดองค์นะครับ เรามาชมองค์แรกกันเลย ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับ เป็นเนื้อปูนเพชร โอ้ร่วงเลย ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะครับ เป็นกฎพิมพ์พระพิฆเนศไว้ด้านหลังครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนท่านไหนที่สนใจ อยากมีความรู้ก็แบ่งปันกันได้ครับ เข้ามาทักทาย นี่ครับแล้วเรามาดูองค์ที่สอง เนื้อเหมือนกัน องค์นี้พระสมเด็จเหมือนกันครับ เนื้อปูนเพชรเหมือนกัน หรือเขาเรียกเนื้อกังไส นี่ครับ จะใหญ่กว่า เพราะว่าองค์นี้ องค์นี้มีขอบนะครับ องค์นี้ไม่มีขอบกระจก ขอบกระจกก็คือขอบข้างเนี่ยครับ ขอบข้างเนี่ยองค์นี้ด้านหลังจะเป็นตราครุฑนะครับ องค์นี้จะเป็นพระพิฆเนศ ขนาดก็ต่างกันนะครับ ความหนาก็ต่างกัน เนื้อหาใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับ บาง บางตำราบอกว่าสององค์เนี้ยออกจากวัดพระแก้วนะครับ บางตำราก็บอกว่าออกจากวัดระฆัง อันนี้ผมก็อย่างว่าแหละครับ เอาตามใจชอบแล้วกัน ผมชอบผมก็เก็บนะครับเนี่ย นี่ครับ เอามาดูอีกองค์หนึ่ง เป็นองค์พระนอนแล้วกัน นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปางสายญาตินะครับ เป็นพระนอน พระนอนองค์ที่ ใหญ่และเก่าอยู่ที่วัดสตือนะครับ อยุธยา นี่ครับ ก็ถอดแบบมาจากวัดสตือเลย มีมีหมอนนะครับ มือ อันนี้ลงรัก ลงชาติปิดทองมานิดนึง ความหนา อันนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ที่ผมเก็บไว้นะ ผมหามาได้องค์เดียว ก็เลยแบ่งใครไม่ได้เลย ส่วนใหญ่ถ้ามีหลายองค์ผมก็จะแบ่งได้ แบ่งให้เพื่อนๆศึกษาร่วมกัน เห็นไหมครับ ผมซูมให้ดู ซูมสุดละ เป็นภาพปางสายญาตินะครับ ก็องค์นี้ องค์นี้ก็เป็น เนื้อหา ผมชอบเนื้อหาครับ มันมีรอยประสบการณ์เยอะ รอยขีด รอยข่วน เยอะครับองค์นี้ เนี่ยครับ เนื้อจะมัน เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อท่านจะมัน มีรอยขีด เหมือนเขาขีดดูเนื้อพระ อ่า มันก็ขีดดูเนื้อพระข้างใน ก็ไม่รู้เขาขีดทำไมนะครับ ผมได้มาแบบนี้ ผมก็เก็บไปแบบนี้เลย สันพระ บางคนว่าองค์นี้ไม่สวย แต่ผมว่าสวยครับ สังเกตที่เศียรพระเห็นไหมครับ เศียรพระจะเฉียงมาด้านนี้ จะไม่สมส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ดูดูบ่านะครับ จะเฉียงกัน เฉียง ข้างนี้จะยาว ข้างนี้จะลึก เห็นไหม ร่องรอย ร่องรอยการใช้ครับ อาจจะ ใส่กรอบใส่แล้วแกะ ใส่แล้วแกะประมาณนั้นนะ ก็มีหลุม มีรอยปูไต ก็มี มีครบ นะครับ ใครว่าไม่สวย ผมว่าสวย สวยคนเดียวก็พอจบ ก็มาดูองค์ องค์นี้จะใหม่นิดนึง องค์นี้ผมเลี่ยมไว้เลย เพราะว่าเริ่มหายาก เป็นพระสมเด็จวัดบวรนะครับ สังฆราชองค์กรจัดสร้างนะครับ ข้างหลังก็นี่ครับ วัดบวรนิเวศวิหาร มีตานะครับ สังฆราช วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก หมายเลขพระ เจ็ดเก้าห้าสอง นี่ครับ เนื้อเนื้อหาแน่นๆเน้นๆผมก็เลยเลี่ยม จริงๆผมไม่ได้เลี่ยมหรอก เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้เขาเลี่ยมใส่กรอบทองไว้ทีนี้เขารู้สึกว่าเขาเอาทองไปขายอะไรนี่แหละ แล้วก็ ผมได้พระมา ผมก็เลยมาใส่ ใส่ตลับเงินไว้ พอดีเป๊ะเลยตลับเงินใหญ่ นี่ครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่ ต่อไปสององค์นี้จะเป็นพระที่ผมไปประกวดมา เนี่ยครับ ผมไปประกวดมา ครั้งแรกที่ผมไปประกวด ครั้งแรกและครั้งเดียว เขียนเขียนรายการยังไม่ถูกเลยเห็นไหมผมเขียนผิดเขียนถูกอันนี้เขาแก้ให้ เขาแก้ให้เขียนยังไงเขาแก้ให้ เห็นไหมครับ มาดูองค์แรกก่อน องค์แรกเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพระประธาน นี่เกศทะลุซุ้มนี่ สังเกตด้านบนก็จะทะลุมาหน่อยหนึ่งเห็นไหม จะทะลุซุ้มมานิดหนึ่ง ไปปลาย ด้านข้างก็ จะตรงกับประมาณท่อนกลางของแขนนะครับ สังเกตซุ้มแก้วนะครับซุ้มแก้วจะเว้าตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็เฉียงไปด้านขวานะครับ ความลึกของความคมของเส้นนี้จะต้องคมๆนะครับประมาณนี้ตรงกลางนี้ก็จะมีร่องนิดหนึ่ง นี่ก็จะติดนิดหนึ่งนะครับ สังเกตดูหู ติ่งหูด้านนี้จะยาวลงมานะเศียรพระต้อง คมนะครับ ด้านหลังด้านข้างมีรอยพุนรอย ย่นอันนี้คือแสดงถึงความเก่าของพระนะครับร้อยกว่าปีมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือด้านหลัง นะครับ ผมไม่ได้เปิดไฟนะมันก็เลยมืดนิดนึง ก็เพื่อนๆคงน่าจะพอเห็นนะ ดูนะครับ มิติของพระเห็นไหมครับ ดูระหว่างหน้าอกกับ วงแขนท่านนะครับเห็นไหมครับ มีมิติ แล้วก็องค์สุดท้ายเรามาดูกัน องค์สุดท้ายก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นประเภท พิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มปิดทอง ตรงนี้จะเป็นภาพปิดทอง อันดูลักษณะการปิดทองคือเขาปิดทั้งแผ่นนะครับแผ่นเดียวไม่ได้ว่าปิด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 หลายๆแผ่นคือเอาทองแผ่นเดียวปิดแล้วก็กดกดกดลงไปเลย นะครับความเก่าก็ทำให้ ทองแยกออกจากกันนะครับความเก่า เป็นพิมพ์ใกล้เคียงกับองค์เมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้มันจะชุบเข้ามาน้อยนิดนึง นี่นะครับ ด้านข้างพระก็ความเก่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็พอสวยครับ นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมส่งพระเข้าประกวด ให้ดูใกล้เคียงกันเลย นี่นะครับ ใกล้เคียงกันมาก นี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างความหนา นะครับ ด้านหลัง ก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็ นี่ครับ ก็มีหลายองค์อยู่ครับ ที่สะสมไว้ เดี๋ยวผมก็จะทยอยออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ท่านไหนที่ชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ หากผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัย แล้วก็พร้อมจะปรับปรุงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็ขอให้สมประสบความสำเร็จนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะสุขภาพดีต้องสร้างเองนะครับผม ขอบคุณครับ